ท่วมภาคใต้เนี่ยข่าวไม่ค่อยมีเลยอะนะเป็นข่าวทนายตั้มกับข่าวนายสามารถดีไอคอนนะครับ แล้วก็หมอบุญไปหมด2 ชั่วโมง แต่ไม่มีข่าวเกี่ยวกับเรื่องน้ำท่วมเลย เราจะช่วยประชาชนยังไงน้ำท่วมเขาลำบากนะครับคอลเซ็นเตอร์อะไรต่างๆ เนี้ยปัญหาหนี้นอกระบบอะไรพวกนี้พี่น้องคิดยังไงครับ เจ้าของบริษัทรับเหมาคือเจ้าหน้าที่ของรัฐเป็นญาติกับรัฐมนตรีหรือเปล่าครับทำไมถึงไม่ยอมเปลี่ยนผู้รับเหมา ทั้งๆที่ทำแผ่นปูนหล่นเหล็กหล่นสะพานถล่มถนนพระราม2เป็นหลุมเป็นบ่อคนทั้งเจ็บทั้งตายมันเป็นอะไรเนี่ยเรื่องเหล่านี้เราควรจะนำเสนอไหมครับพี่น้องครับช่วยกันแสดงความคิดเห็นนะผมก็เปิดช่องเปิดอะไรให้สังคมได้แสดงพี่น้องคิดว่าไงนะครับนะไม่ใช่ 2-3 ชั่วโมงมีแต่เรื่องไอ้คนสองคนโกงเงินกันแค่นั้นแหละอีกคนหนึ่งยัดเงินอะไรแค่นี้มันสังคมไม่ได้ประโยชน์เหมือนสมัยก่อนหวย30 ล้านคดีแตงโมลุงพลป้าแตนอย่างเงี้ยนำเสนอข่าวแม่งปีหนึ่งอะไรเงี้ยนะครับอันนี้ก็ฝากนะอันนี้เป็นความเห็นส่วนตัวนะผมคิดว่าสื่อมวลชนหลักๆที่มีคนดูเยอะๆเนี่ยนะครับควรจะเปิดพื้นที่ให้กับประเด็นสาธารณะไหมพี่น้องว่าไงล่ะพี่เดก็ขออนุญาตแสดงความคิดเห็นนะคิดว่ายังไงครับพี่เดขออนุญาตแสดงความคิดเห็นนะนะเดี๋ยวอ่านคอมเมนต์ไปด้วยนะครับวันนี้วันเสาร์อ่ะพี่เดใส่เสื้อสวยใช่ค่ะเบื่อข่าวทนายตั้มมากไม่มีสาระไม่ได้ประโยชน์อะไรมันเป็นเรื่องของคนเศรษฐีมีเงินเป็นหมื่นล้านโดนทนายความคนหนึ่งโกงส่วนเรื่องนายสามารถก็ถูกกล่าวหาว่าไปรับเงินจากบอสพอบอสอะไรต่างๆนะครับแล้วเป็นเรื่องการฟอกเงินก็เป็นเรื่องของคน 2-3 คนแค่นี้มาเกี่ยวข้องกันเป็นถูกกล่าวหานะครับไม่ใช่ผู้กระทำความผิดนะครับเนี่ยเรื่องพวกนี้มันก็เป็นเรื่องของคนสองคนอะไรต่างๆเนี่ยหลอกลวงกันไปหลอกลวงกันมาเรื่องพวกนี้สังคมได้ประโยชน์อะไรแค่นั้นนะครับทำกันเป็นซีรีส์เป็นอะไรเงี้ยเพราะนั้นเนี่ยนะครับมันน่าเบื่อหน่ายไม่ได้ประโยชน์อะไรเลยอะนะครับเป็นเรื่องคนถูกหลอกก็ถูกโกงอะไรแค่นั้นนะคนสองคนนะครับคดีแตงโมคดีลุงพลป้าแตนคดีหวย30 ล้านก็เป็นเรื่องคนถูกหวยกับคนที่เอาหวยเข้าไปนะครับเสียเงินค่าใช้จ่ายในการสืบสวนสอบสวนเยอะแยะมากมายตามใจกระแสแต่เงินภาษีตามใจกระแสแต่เงินภาษีเงินที่สำนักงานตำรวจแห่งชาติหมดไปอ่ะกับคดีลุงพลป้าแตนกับคดีหวย30 ล้านคดีทนายต้องทนายตั้มใช้คนเท่าไหร่อ่ะคนบางคนยังบอกว่าใช้ตำรวจเป็นร้อยๆเพื่อทำคดีเศรษฐีคนหนึ่งโดนทนายความคนหนึ่งนะครับหลอกลวงเงินไปนะครับนะก็เอาเงินภาษีไปใช้ในการสืบสวนสอบสวนคดีก็เร่งรัดรวดเร็วแต่คดีอื่นๆชาวบ้านเป็นไงตาสูงตาสีตาสาไปแจ้งความไหมเป็นไงจับกุมคืบหน้าไหมเราควรจะนำเสนอแบบนั้นแบบนี้ดีไหมครับหรือยังไงหรือจะเอาแบบเนี้ยนะสังคมมันก็จะกลายเป็นว่าวันๆก็จะมีข่าวอยู่แค่ 2-3 คนนี่แหละนะมันได้ประโยชน์อะไรหรือเปล่านะบางคนบอกข่าวดังๆทำเป็นละครยอดวิวดีโฆษณาเข้าเป็นเรื่องธรรมดาของการทำธุรกิจทีวีทำธุรกิจสื่อนะก็ว่ากันไปนะครับก็ผมก็ขออนุญาตแสดงความคิดเห็นนะครับอย่าลืมนะครับเรื่องน้ำท่วมเนี่ยไปดูแลเขาด้วยนะเนี่ยบ้านเขาน้ำท่วมเนี่ยทำยังไงจะออกจากบ้านยังไงสัตว์เลี้ยงจะทำยังไงอ่ะผมดูข่าวนะเห็นประชาชนนะครับไปไหนไปด้วยกันนะครับเอาวัวควายขึ้นข้างหลังอ่ะ นะครับเอาวัวขี่หลังแล้วไปแล้วเห็นมันก็ น่าสังเวชใจน่าสงสารนะครับมันดูแล้วมัน รัฐบาลไปดูแลหน่อยนะอาสาสมัครอะไรเนี่ยทำไปทำมาภาคเอกชนจะแรงกว่าหรือเปล่าเดี๋ยวจะถามว่า รัฐบาลมีไว้ทำไมรัฐมนตรีมีไว้ทำไมนายกลงหรือยังครับ ก็ฝากท่านนายกแพทองธารนะครับผมยกมือไหว้นะครับ เดินทางไปดูภาคใต้บ้างถึงแม้เขาจะไม่ได้เลือกพรรคเพื่อไทยไม่ชอบทักษิณ คือคนใต้เนี่ยไม่ชอบทักษิณ <laughs> นะครับเขาไม่เลือกทักษิณอาจจะเลือกภูมิใจไทยภูมิใจไทยก็ไปเยอะหน่อยเพราะว่าภูมิใจไทยแนวโน้มก็แรงแล้วชนะเลือกตั้งนายกอบจที่นครเนี่ยก็ต่อไปทางใต้เนี่ยผมดูแล้วนะพรรคภูมิใจไทยเนี่ยจะมาแทนพรรคประชาธิปัตย์ นะครับนะส่วนทักษิณเนี่ยไม่มีใครเลือกทางใต้เพราะคนใต้เขาก็ไม่ชอบเท่าไหร่นะครับนะก็ฝากนะนายกนะครับเราเป็นนายกของประชาชนทุกคนก็ ลองไปดูหน่อยนะครับท่านนายกภาคใต้เนี่ยคนใต้เขาเดือดร้อนถึงแม้เขาไม่เลือกพรรคคุณเนี่ยแต่คุณก็ไปดูหน่อยดีไหมครับ อันนี้ผมแสดงความคิดเห็นนะพี่น้องว่าไงเราเป็นนายกไปเนี่ยคนก็ตือรือร้นไปดูการช่วยเหลือสินะสัตว์เลี้ยงทำยังไงพืชผลการเกษตรลดเสียหายเราจะทำยังไงหนี้สินต่างๆตามมาอะไรต่างๆมันเยอะนะคนมันเดือดร้อนน้ำท่วมเนี่ยถ้าเกิดเราผู้นำประเทศเราไปดูบ้างดีไหมคิดว่าไงฮะ นะครับ นะครับมีคนบอกว่านายกสั่งอนุทินลงไปแล้ว นะครับรอรับรายงานอยู่ที่ทำเนียบคุณไกรสิงห์บอกเราเป็นนายกแค่สั่งการแล้วก็รอรับรายงานอยู่ที่ทำเนียบดีไหมครับก็ไม่รู้นะหรือว่าเราไม่ต้องไป นะครับก็แล้วแต่นะแต่ผมว่าถ้าผมเป็นนายกผมไป นะครับอันนี้ก็เล่าให้ฟังนะ นายกไปแอวเหนือหรือเปล่าครับ นะถ้าเกิดว่าคนใต้เขาน้ำท่วมนายกไปแอวเหนือสมมุตินะ ไปนั่งแสดงความสุขนะอะไรอย่างนั้นอันนั้นก็คงจะไม่เหมาะนะ คุณเล็กบอกว่ารัฐมนตรีมหาดไทยไปแล้วครับ นะนายกไม่ต้องไปหรือไงเอาไม่รู้ก็แล้วแต่นะ บางคนบอกนายกกลัวเปียกน้ำหรือเปล่าครับอันนี้เราไม่ทราบนะแต่สำหรับผมเนี่ยผมว่าข่าวพวกนี้ต้องนำเสนอทุกวันทุกวันมากกว่าข่าวพวกทนายตั้มสามารถดิไอคอนหมอบุญอะไรพวกนั้น นะครับผมว่าข่าวพวกนี้เป็นข่าวที่มันประชาชนได้ประโยชน์จริงไหมครับพี่น้องครับ ถ้าใครไม่เห็นด้วยกับผมก็แสดงความเห็นได้นะแต่ถ้าด่าผมเสียหายก็บล็อก ภาคใต้น้ำท่วมหนักมากเลยครับนี่ครับเนี่ยคนใต้เขาบอกเนี่ย นะ คนใต้บางกลุ่มก็เลือกเพื่อไทยอ๋อมีเหมือนกันนะครับมีเลือกเพื่อไทยแต่เลือกน้อยเลยไม่ได้เป็นสส นะครับนะรักพี่เดพระรามสองเป็นอะไรที่น่าเบื่อหน่ายมากอันตรายมาก นะมีทั้งคนเจ็บคนตายผู้รับเหมาช่วยปัญหาซ้ำซาก รัฐบาลทำไมไม่แก้ปัญหา มีอะไรบังตามีเงินบังตาหรือเปล่ากระทรวงคมนาคมทำไมไม่เปลี่ยนผู้รับเหมา ทั้งที่เกิดอุบัติเหตุซ้ำแล้วซ้ำซาก6 ปี 2,000 กว่าครั้งอุบัติเหตุ นะครับยิ่งกว่าสนามรบอีก นะครับทำไมเราเกรงใจผู้รับเหมาทำไมนะหรือว่าผู้รับเหมานี่เป็นญาติหรือเป็นนอมินีกับรัฐมนตรีหรือเปล่าคนก็ถามนะ มันเป็นอะไรมันเป็นพวกเดียวกันหรือเปล่าทำไมมันไม่เปลี่ยนผู้รับเหมานะครับเกิดอุบัติเหตุ 2,000 กว่าครั้ง โดยทั่วไปเนี่ยกระทรวงคมนาคมหรือกรมทางหลวงเนี่ยหรือกรมทางหลวงชนบทเนี่ยก็น่าจะยกเลิก การเป็นผู้รับเหมาทำงานให้กับหน่วยงานราชการนะเพราะว่าอะไรความผิดพลาดเนี่ยดูจากข่าวนะจริงเท็จไม่รู้สมมุติว่าเป็นเรื่องจริงเนี่ยผิดพลาด 2,000 กว่าครั้งนะฮะ นะครับยังไม่ยกเลิกการเป็นคู่สัญญากับรัฐเลย แสดงว่ายังไงครับมันมีอะไรบังตามีเงินบังตาหรือเปล่าหรือว่าผู้รับเหมาเป็นพวกเดียวกับรัฐมนตรีหรืออธิบดีหรือเปล่าคนก็ตั้งคำถามเนี่ยก็ฝากท่านรัฐมนตรีตอบด้วยพวกเดียวกันหรือเปล่าเป็นนอมินีท่านหรือเปล่าหรือว่าเขาจ่ายเงินใต้โต๊ะให้กับรัฐมนตรีบางคนบางท่านหรือเปล่าเอ๊ะทำไมมันเส้นดีจัง และไอ้พวก วิศวกรอะไรไม่ต้องรับผิดไม่ต้องติดคุกเลยตำรวจดำเนินคดีไปถึงไหน นะโดยทั่วไปวิศวกรผู้รับเหมาไม่ต้องรับผิดนะพี่น้องว่าไงหรือไม่ต้องรับผิดหรอก คนเจ็บคนตายผ่านมาเนี่ย6 ปีเนี่ย ตายไป100 กว่าศพเนี่ยดูรายงานข่าวเนี่ยจริงแท้ผมไม่รู้ว่าอุบัติเหตุ 2,000 กว่าครั้งนี่มันไม่มีใครติดคุกเลยแปลกนะ ลองไปดูซิมีการวิ่งเต้นมีอะไรหรือเปล่านะผมขออนุญาตตั้งคำถามนะประชาชนถามมา ดีไหมครับ นะครับ คุณใจสิงห์เบื่อข่าว นะครับเมียฝรั่งถูกหวยโดนโกงมากครับครับครับ นะครับ นะนี่พี่เดก็แสดงความเห็นนะ ครับ นะ ดูคดีกำนันนกเป็นตัวอย่างนะครับกำนันนกทำไมได้งานสัมปทานสร้างถนนเยอะไม่รู้กันก็เพราะอะไรอ่ะความรู้ความสามารถหรือเปล่าหรือว่าเส้นสายหรือว่าอะไรเราก็ไม่รู้ประเทศเราเนี่ยก็ช่วยกันวิจารณ์นะ นะครับคุณศิรัตน์บอกทีวีเรตติ้งตกชาวบ้านเบื่อไม่ชอบดูทีวีนำเสนอข่าวซ้ำซากวนไปวนมาทั้งวันจริงหรือไม่ นะครับ นะครับคนเบื่อข่าวพวกชาวบ้านก็ให้ไปดูแบบอื่นกันนะครับเลือกดูได้อะไรครับว่ากันไปนะครับ นะสบายๆนะครับ นะครับมีคนแก่ชวนไปลงถนนประท้วงคิดว่าไปรอดไหม เท่าที่ผมติดตามข่าวสารบ้านเมืองนะผมว่าไอ้ชวนไปลงถนนประท้วงรัฐบาลเนี่ยผมว่าหมดยุคแล้ว นะครับมีคนแก่ไปชวนลงถนนนะก็เป็นสิทธิ์ของท่านนะครับจะชวนใครลงถนน นะครับแต่ผมว่าไม่มีใครลงหรอกครับมันร้อน แล้วก็มันไม่ค่อยได้ผลแล้วก็มันก็ทำให้บ้านเมืองวุ่นวายใครก็จะมาเที่ยวประเทศไทยอ่ะเดินไปทางไหนก็มีแต่ประท้วงปิดสนามบินปิดถนนปิดอะไรต่างๆนะพอคนก็จะไปสนามบินก็เอามีผู้ประท้วงเต็มไปหมดเลยจะขึ้นเครื่องบินยังไงคนต่างประเทศจะมาเที่ยวอ่ะอ้าวบ้านเมืองเราวุ่นวายไม่สงบ จะมีความปลอดภัยไหมเนี่ยประท้วงกันไปประท้วงกันมาเดี๋ยวเกิดมีลูกปงลูกปืนอะไรต่างใครจะมาเที่ยวเมืองไทยอ่ะประเทศเราก็ยากจนอยู่แล้วหนี้สินก็เยอะ นะครับทั้งยากจนทั้งหนี้สินเลยครับประเทศเรานะ มันไม่ได้มีเสน่ห์เหมือนแต่ก่อนแล้วเพราะฉะนั้นถ้ามีการประท้วงขึ้นมาก็ผมส่วนตัวนะผมว่ามันคือการซ้ำเติมประเทศพี่น้องคิดยังไงล่ะช่วยกันแสดงนะเห็นต่างกับผมก็ได้นะครับแต่อย่าใช้คำหยาบถ้าคำหยาบผมก็บล็อกเลย นะครับนี่กำลังดูนะครับ นะครับ นะ นะครับ ประเทศไทย นะเปิดทีวีดูโซเชียลมีแต่ข่าวน่ากลัวไม่สร้างสรรค์คนเมายาบ้านักท่องเที่ยวหวาดกลัวคอร์รัปชัน คนโกงคนตบทรัพย์เต็มไปหมดใครจะมาเที่ยวประเทศไทยนะครับนี่นะพี่น้องประชาชนเขาบอกเปิดทีวีขึ้นมาก็ไอ้นี่ก็ฉ้อโกงไอ้นี่ก็ตบทรัพย์ไอ้นี่ก็รับเงินใต้โต๊ะ ไอ้นี่ก็ขโมยทรัพย์สินนักท่องเที่ยว ฆ่าปาดคอข่มขืนนะ แท็กซี่ทะเลาะกับ แก๊ปอะไรต่างๆ นะใครจะมาเที่ยวประเทศไทยนะถ้าผมไปต่างประเทศแล้วตื่นเช้าขึ้นมาก็มีฆ่าปาดคอนักท่องเที่ยว ฉ้อโกงปล้นทรัพย์ยัดเงินใต้โต๊ะโอ้ยผมไม่ไปประเทศนั้นนะก็เหมือนที่คนก็ไม่อยากมาประเทศไทยเพราะดูข่าวแล้วเอ้าไอ้นี่ก็สีเทา ไอ้นี่ก็ลักพาตัวไอ้นี่ก็ขับรถเร็วโอ้โหขับรถ200กว่าชนคนตายอะไรเงี้ยใครจะมาประเทศไทย มันดูแล้วมันเป็นไงมันน่ากลัวนะ มันทำไมประเทศไทยเราน่ากลัวเราน่าจะมีข่าวสารนะครับอย่างผมไปญี่ปุ่นสิงคโปร์นะอังกฤษ นะครับเช้าขึ้นมาดูข่าวหนึ่งพยากรณ์อากาศวันนี้นะครับฝนจะตกช่วงบ่ายนะครับถ้าคุณจะตากผ้าก็ต้องตากช่วงเช้าเห็นนะเห็นนะเนี่ยผมคุยกับไกด์ นะครับแล้วคุยกับคนญี่ปุ่นเขาบอกเนี่ยต้องดูตื่นขึ้นมาดูก่อนพยากรณ์อากาศฝนจะตกไหมถ้าตกตอนบ่ายแล้วก็ตากผ้าตอนเช้าพอเที่ยงก็เก็บผ้า นะตอนบ่ายก็ฝนจะตกแล้วนะครับเราก็ต้องดูว่าเราจะตากผ้าตอนไหนเป็นไงข่าวมันด้วยสร้างสรรค์ไหมอ่ะพอข่าวต่อไปก็เรื่อง ช่องทางทำมาหากินตอนนี้สินค้าเกษตรของเราเป็นยังไง นะครับองุ่นไซมัส นะครับหรือสินค้าเราจะเป็นไงบ้างเราควรจะสินค้าไปขายที่ไหนตอนนี้ราคาดีนะอ่ะเห็นนะมันก็พูดเรื่องทำมาหากิน ข่าวต่อไปเป็นเรื่องถนนหนทางนะครับถนนเส้นนี้เกิดอุบัติเหตุ นะน้ำท่วมเป็นหลุมเป็นบ่อพี่น้องประชาชนที่เคารพพี่น้องทุกคนก็ต้องระมัดระวังการเดินทางครับ นะครับนะเห็นนะไวรัสกำลังมาแล้วนะเห็นนะ นะครับเราต้องระมัดระวังรักษาสุขภาพเห็นนะข่าวมันสร้างสรรค์นะ เราไปแต่ละประเทศข่าวไม่เหมือนประเทศเราประเทศเราจะมีแต่เรื่องทุจริตคดโกง นะครับ คนทะเลาะกัน นะเอาข่าวเดชาไปทะเลาะกับคนนั้นคนนี้ มันจะได้ประโยชน์อะไรเนี่ยมีคนยังถามเนี่ยคำถามเนี่ยนะเดชาทะเลาะกับคนนั้นคนนี้ สังคมได้อะไรนำเสนอข่าวเอาเดชาว่ายังไงเอาอีกคนหนึ่งที่ทะเลาะกับเดชาว่ายังไงเขาด่าเดชาแล้วนะเดชาจะไม่ด่าตอบเลยเดี๋ยวนักข่าวก็เอาไมค์มาที่เอาพี่เดว่ายังไงล่ะเขาด่าพี่เดละเอาเดี๋ยวเขาจะไปร้องไปแฉพี่เดนะเอาพี่เดจะแฉกลับเขาไหมล่ะจะแฉกลับเมื่อไหร่สังคมมันได้ประโยชน์อะไรมันไม่ได้อะไรเลย นะครับเข้าใจนะ นะครับ นะรายการพี่เดก็ให้ความรู้นะครับให้ความรู้นะทุกเรื่องข่าวสารก็ให้ความรู้อ่ะอย่างเมื่อวานเนี้ย เรื่องการประกันตัว เรื่องประกันตัวเมียทนายตั้มเนี้ย นะครับเราต้องให้ความรู้ว่าเราไปดูข่าวเมียทนายตั้มศาลไม่ให้ประกันตัวมา2 ครั้งแล้วนะถ้าสมมติวันหนึ่งเราตกเป็นผู้ต้องหา นะครับเราตกเป็นผู้ต้องหาเนี่ยแบบเมียทนายตั้มเราต้องทำยังไงสังคมต้องให้ข้อคิดอย่างนี้ นะครับว่าถ้าเราประกันตัว2 ครั้งไม่ให้ประกันตัวสมมุติว่าเราตกเป็นผู้ต้องหา มันไม่มีอะไรแน่นะวันนี้เราไม่ล้มวันหน้าเราอาจล้มวันนี้เราไม่พลาดวันหน้าเราอาจพลาด นะครับเพราะฉะนั้นวันหน้าเราอาจจะต้องตกเป็นผู้ต้องหาเหมือนกับเมียทนายตั้มใครจะไปรู้นะ ว่าวันหน้าเราจะไม่ได้เป็นผู้ต้องหาไม่แน่นะ บางทีอยู่เฉยๆเนี่ยอย่างคดีทนายตั้ม ผัวก็ไปเอาเงินผู้เสียหายมานะครับแล้วก็ไปซื้อบ้านพอซื้อบ้านดันไปใส่ชื่อเมีย เมียก็อยู่บ้านเฉยๆก็ไปไงซวยต้องมาติดคุกเพราะว่าผัวไปเอาเงินเข้ามา แล้วไปซื้อบ้าน แล้วผัวก็บอกว่าเดือนพี่ตั้มรักเดือนมาก นะครับนะพี่ตั้มซื้อบ้านหลังนี้ราคา40 ล้านใส่ชื่อเดือนเมียก็ยกมือไหว้ผัวโอ้ขอบคุณ ผัวจ้าผัวจ๋า นะ ขอบคุณผัวบ้างที่รักเมียรักครอบครัวรักลูกนะได้เงินได้ทองมาก็มาซื้อบ้านใส่ชื่อเมียสุดท้ายเมียโดนข้อหาอะไร ฟอกเงิน นะครับ เมียอาจจะรู้หรือไม่รู้ก็ได้แต่เมียไม่ได้โดนข้อหาฉ้อโกงแต่โดนข้อหาฟอกเงินเพราะผัวจ๋า นะครับผัวจ๋าบอกเมียจ๋าผัวได้เงินมาแล้วนะ40 ล้านมาซื้อบ้านก็ใส่ชื่อเมียนะเพราะผัวรักเมียรักลูกเมียซวยเลยครับซึ่งเขาอาจจะรู้ก็ได้ไม่รู้ก็ได้สุดท้ายไม่ได้รับการประกันตัว เพราะฉะนั้นเวลาเราติดตามข้อมูลข่าวสารเรามาคิดว่าวันหนึ่งเนี่ยผัวเราเนี่ย นะครับ ไปโกงเงินเข้ามาสมมุตินะผมไม่ได้บอกว่าทนายตั้มหรือใครนะเราดูข่าวเพื่อถ้าเกิดผัวเราไปโกงเงินมา ไปโกงนายจ้างไปโกงลูกค้าไปโกงใครมาแล้วเสร็จแล้วเอาเงินมาซื้อบ้านแล้วใส่ชื่อเมียแล้วเมียต้องติดคุกโอ้โหมันเป็นไง มันก็เศร้าใจเหมือนกันนะถ้าเมียไม่รู้เรื่องนะมันก็เป็นไปได้ว่ารู้และเป็นไปไม่ได้ว่าไม่รู้ เราเศร้าใจนะเราก็ไม่รู้นะเราอยู่บ้านนะเลี้ยงลูกอยู่บ้าน นะผัวไปโกงใครมาก็ไม่รู้มีคดีหนึ่งเป็นคดีที่เกี่ยวกับเรื่องรับเงินวิ่งเต้น9 ล้านบาทที่เป็นข่าวนะผัวเป็นเจ้าที่โยธา เมียเลี้ยงลูกอยู่บ้านให้เงินเมียใช้เดือนละ 20,000 30,000 วันดีคืนดีผัวไปรับเงินใต้โต๊ะ นะไปรับเงินใต้โต๊ะมาเกี่ยวกับเรื่องการขออนุญาตปลูกสร้างอะไรเนี่ย9 ล้านที่เป็นข่าว แล้วพาเมียไปแล้วก็เมียเอาเช็คไปขึ้น เมียโดนข้อหาฟอกเงินครับเมียโดนข้อหาสนับสนุนเจ้าพนักงานทุจริตครับ โทษอะไรครับประหารชีวิต ผมเนี่ยเขามาขอความช่วยเหลือที่สำนักงานแล้วก็ผมก็ส่งทนายไปช่วยเหลือเนี่ยผมฟังแล้วผมเศร้าเลยนะ ผัวเป็นข้าราชการโยธาไปรับเงินใต้โต๊ะมาพอรับเงินใต้โต๊ะมาเสร็จให้เมียไปรับเช็ค เมียไปรับเช็คไปเบิกเงินพอเบิกเงินเสร็จให้ผัวไป ปรากฏ นะครับ ถูกดำเนินคดีข้อหาสนับสนุนผัวในการทุจริตรับโทษ2 ใน 3ข้อหาเรียกรับทรัพย์สินเนี่ยมาตรา149ประหารชีวิตเมียโดนมีโทษจำคุกตลอดชีวิตอันนี้คือเรื่องจริงนะพี่เดมาเล่าให้ฟังเนี่ยเป็นคดีใหญ่ที่เป็นข่าวแต่พี่เดไม่อยากบอกชื่อเขา นะครับแต่พี่เดมาเล่าให้ฟังว่าเนี่ย ผัวไปทุจริตผัวไปโกงผัวไปปล้นทรัพย์ไปทำอะไรได้เงินมาเอามาให้เมียเมียอยู่บ้านนะครับอย่างไรเนี่ยเป็นชาวบ้านเลยในบัญชีไม่มีตังค์ได้เงินเดือนหนึ่ง 20,000 30,000 เลี้ยงลูกครับ ถูกดำเนินคดีครับสนับสนุนเจ้าพนักงานทุจริตเพราะผัวเป็นข้าราชการ โดนยึดทรัพย์ยึดทรัพย์ยึดรถอะไรหมดทุกวันนี้จะเลี้ยงลูกยังไม่มีเงินเลย นะครับ